สวัสดีครับผมสวัสดีผมบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตลาด อ้อมใหญ่ปาร์คนะครับ อยู่ที่อ้อมใหญ่นี่แหละอยู่ใกล้ๆบิ๊กซีนะครับแต่ว่าที่นี่จะเป็นเขาเรียกว่าตลาดถนนคนเดินหรือว่า มีอาหารการกินนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูว่า ดูเลาะตลาดเนาะว่ามีอะไรบ้างนะก็พาทุกคนไปดูเลยนะเผื่อใครอยากมาหรือใครอยู่แถวนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ พี่ๆน้องๆนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาติดตามชม นะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ ฝั่งสปป.ลาวนะครับหรือว่าเป็นพี่น้องชาวไทยนะครับ ฝากติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันเลย ให้ดูกล้องหน้านะครับผม ก็จะมี หลากหลายนะครับผมนี่ มีของกินเยอะแยะเลยนะครับผม นะข้าวไข่เจียว นะครับ มีสินค้าเยอะแยะมากมายนะครับผม ให้ดูนะ มี อุปกรณ์เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ นี่มันต้ม คือตอนนี้มันรอบดึกนะครับผมก็ ใกล้หมดแล้วนะครับ อันที่จริงก็ น่าจะมีแต่วันนี้คนเยอะ นะครับก็มีสินค้ามี อาหารการกินจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ส่วนโซนนี้ก็จะเป็น นะครับของใช้นะครับต่างๆนะครับผม ตุ๊กตาสวยๆนะ ปลาหมึกตัวเบ้อเร่อเลย แต่ว่าผมพาเลาะนะพาเดินดู รอบๆนะครับ บริเวณมันก็จะอยู่ใกล้บิ๊กซีอ้อมใหญ่นะครับผม นี่น่าจะเป็นชุดหมูกระทะเนาะ <laughs> ก็จะมีโอ้ เฉาก๊วย สติ๊กเกอร์นะครับผม จริงๆของกินมันเยอะเนาะมันอยู่อีกฝั่งนึงฝั่งทางนู้นนะครับผม ดูกันไปเรื่อยๆนะน้ำมะพร้าวปั่น เดี๋ยวผมเลาะเข้าทางนี้ดีกว่า นี่นะครับก็จะมีโซนไว้นั่งทานอาหารนั่งกินอาหารกันนะครับ แล้วก็เป็น รวมๆนะถ้าซื้อแล้วก็มานั่งกินกันได้ หมกไข่แมงดา โอ้สารพัดของกินเลยเนาะฝั่งนี้ดิของกินเยอะ ของทอดใกล้หมดแล้วเพราะว่าขายดี ขนมปัง ก็จะมี อาหารการกินแล้วก็มีเสื้อผ้านะครับผม
โค้กไหมครับโค้กโค้กวุ้น
อ๋อ
เขาก็เป็นลูกค้านะไม่สนใจก็เลย
ก็พามาเดินเลาะเดินเลาะเดินดู แต่ผมน่าจะแบบมาสายแล้วแหละ ก็มาสายแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แต่ที่นี่ก็มีทุกวันนะครับผมมีทุกวันเลยนะครับผมตลาด อ้อมใหญ่ปาร์คนะครับผม ผมก็จะพาเดินดูข้างหน้าไป
ขนมเบื้องชิ้นละบาทข้าวโพดถ้วยละ20ทางนี้นะจ๊ะ
โอ้ยหมูปิ้ง
แจ่วเนื้อย่างไม้ละ10 บาทเลยจ้า
หมูย่างแจ่ว
หมูย่างแจ่วเนื้อย่างไม้ละ10 บาทเลยจ้า
โอ้ยไก่ทอดหอม ไก่ทอดด้วยเมื่อกี้หอมหอม ขนมเนยอบกรอบ ก็ของกินไม่แพงนะครับผม ของกินถูกๆเลยนะครับผม ชืด น่าจะเป็นหม่าล่านะ ช่วงนี้อยู่ข้างหน้าถนนใหญ่นะ ผมจะเดินด้านนี้นะครับที่ไปบิ๊กซีอยู่ด้านนี้นะครับผม นี่ก็จะเป็นโซน ริมถนนนะครับริมฟุตบาทก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับ แต่ตอนนี้ร้านค้าก็เริ่มเก็บ ทยอยเก็บแล้ว เพราะว่ามัน ดึกแล้วนะ 3 ทุ่มแล้ว คือก็4 โมงเย็นเนี่ย4 โมง 5 โมงก็จะเริ่ม <coughs> นี่ก็เป็นทางเข้า ดูกันยาวๆเลยนะครับ น้ำ สลัด มีสลัด ซื้อสลัดสักถุงดีกว่า ถุงเท่าไหร่ สลัดถุงหนึ่งครับ ถุงละ40 บาทเนาะเดี๋ยวผมเอาตังค์ก่อน 10ใช่ไหม40 บาท ก็ตรง อาหารแห้ง ก็เป็นร้านของเล่นแต่ว่าร้านประจำนะครับตรงนี้ร้านของจักรยานเด็กๆขนมกะละแมด้วย นะครับร้านใหญ่นะครับนี่ จะเป็น ของเด็กเล่นนะครับผม ตอนนี้ผมได้สลัดมา1ถุง สลัด1ถุง โอ้ตุ๊กตา ฮักกี้ มีฮักกี้ด้วย โอ้ไม่น่าเชื่อ ที่ไม่เคยเห็น ลูบิก นี่มีรองเท้านี่รองเท้าสวยๆนะครับ เป็นมือสอง รองเท้าสวยๆมือสองนะครับ ตอนนี้ก็จะได้เดินทาง กลับแล้วเนาะ ขอบคุณทุกคน นะครับที่เข้ามารับชม นะครับ เข้ามาติดตาม บอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มนะครับฝาก พี่น้องด้วยนะครับเข้ามากด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผม จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ก็ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะมีคลิปประมาณนี้นะฮะ เป็นแบบแนวไลฟ์สไตล์นะครับแบบ ถ่ายทำไปเรื่อยเนาะ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา รับชมนะครับก็ โชคดีนะครับผมสวัสดีครับผม